ศักยภาพที่อยู่ในตัวคุณคืออะไร คุณเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ หรือคุณสามารถปลุกไฟในตัวผู้อื่นได้ หรือคุณจะมีพลังในการสะกดคนรอบข้าง หรือทนทานได้ดีกว่าคนทั่วไป มาค้นหาคำตอบได้ในอักษรรูนประจำตัว part สาม รูนลำดับที่ เก้า ฮากาลาส หรือออกเสียงเป็นสำเนียงไทยว่าฮากาลาส เป็นรูนประจำตัวของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบสอง พฤศจิกายน ฮากาลาส คือพลังของพายุลูกเห็บ คุณเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ พูดอะไรมักเป็นไปตามปาก เหมือนตัวละครวันด้าแม็กซิมอฟในจักรวาลมาเวล พูดสิ่งดีๆ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดสาปแช่งใครก็แล้วแต่ พลังอำนาจจะรุนแรงมาก ฉะนั้นอย่าเผลอไปสาปแช่งใคร เดี๋ยวพลังนั้นมันจะย้อนเข้าตัวเองนะครับ รูนลำดับที่ สิบ Nauthiz หรือออกเสียงเป็นสำเนียงไทยว่า Nauthiz เป็นรูนประจำตัวของคนที่เกิดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พลังของคุณก็คือความสามารถในการปลุกไฟในตัวเองหรือผู้อื่น เป็นคนที่มี passion และเจตจำนงที่แรงกล้ามาก รวมถึงมีพรสวรรค์ในการพัฒนาความสามารถทางจิตวิญญาณ รูนลำดับที่ สิบเอ็ด อีซาหรือออกเสียงเป็นสำเนียงไทยว่า อิซาเป็นรูนประจำตัวของคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม อีซาเป็นรูนที่พูดถึงการแช่แข็ง การหยุดชะงักสิ่งต่างๆ พลังของคุณคือความสามารถในการสะกดคนรอบข้างให้หยุดฟัง หรือทำตามในสิ่งที่คุณต้องการได้ ส่วนใหญ่มักเป็นคนที่สุขุมและใจเย็น รูนลำดับที่ สิบสอง เยรา หรือออกเสียงเป็นสำเนียงไทยว่า เยรา เป็นรูนประจำตัวของคนที่เกิดวันที่ สิบสาม ธันวาคม ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม เป็นรูนที่พูดถึงช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือการวนครบรอบปี ความสามารถของคุณก็คือ คุณเป็นคนที่มีความอดทนมากกว่าคนทั่วไป สามารถทนทานแรงกดดัน หรือแรงปะทะได้ดีกว่าคนอื่น รวมถึงเป็นคนที่เชื่อในเรื่องเวรกรรมมากเป็นพิเศษ คนส่วนใหญ่ที่มีรูนนี้ จึงมักประพฤติปฏิบัติตัวอยู่ในศีลในธรรมเสมอ สำหรับอักษรรูนตัวอื่นๆ ติดตามได้ใน part ต่อไป